สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยชั้นป .2 ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าสมมุติว่าพร้อมแล้วนะคะ ไปหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องของการแต่งประโยคค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ เรียนเรื่องประโยคไปแล้วบางคนก็ชอบเนาะ ถ้าสมมติคุณครูเกิดถามอีกครั้งหนึ่งว่าจำได้ไหมประโยคที่เราเคยเรียนไปมีกี่ชนิดอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็จะตอบได้ว่ามี สาม ชนิด มีประโยคบอกเล่า มีประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธค่ะ บางคนรู้สึกว่าแหมทำไมเรื่องประโยคมันยากจังเลยนะคะคุณครู หนูแต่งประโยคยังไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการแต่งประโยคกันค่ะ การแต่งประโยคนะคะ มาดูความหมายของการแต่งประโยคกันนิดนึงค่ะ การแต่งประโยคคือการเขียนข้อความนะคะ ให้มีใจความที่สมบูรณ์ มีความหมายชัดเจน ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เพื่อจะได้ใช้สื่อสารกับผู้อื่นให้เข้าใจตรงกันค่ะ การแต่งประโยคนะคะ คือการเขียนข้อความให้มีใจความสมบูรณ์นะคะ ใจความสมบูรณ์หมายความว่ามีประโยคครบถ้วนนะคะ มีภาคประธาน มีภาคแสดง รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร บางครั้งนะคะ สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ใช่ประโยคค่ะ อย่างเช่น เราพูดว่าแม่นะเรียกเฉยๆเลยแบบนี้ แม่ยังไม่เป็นประโยค มันเป็นการเรียก คุณแม่หันมาเรียกเรา ลูกจ๊ะ อันนี้ก็ยังไม่เป็นประโยคค่ะ เป็นการเรียกขึ้นมาเฉยๆนะคะ ลูกจ๊ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนทุกคนนะคุณครูเรียกนักเรียนทุกคน ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่ได้มีใจความสมบูรณ์เลย แบบนี้ยังไม่ใช่ประโยคนะคะ ประโยคคือการที่เรานำมาเรียงกันแล้วเนี่ยนะคะ ได้ใจความสมบูรณ์ มีทั้งภาคประธานก็คือผู้ทำ แล้วก็มีทั้งภาคแสดงที่คือสิ่งที่จะทำนะคะ แม่หยิบปากกาให้หน่อยครับแม่หยิบปากกานะคะแม่หยิบปากกา อันนี้เป็นภาคประธานนะคะ แล้วก็มีภาคแสดงเพิ่มขึ้นมา ครบถ้วนแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยถือว่าเป็นประโยคนะคะ ลูกจ๊ะทานข้าวเร็วๆหน่อยนะคะ ลูกทานข้าว ครบถ้วนใจความนะคะ ลูกไปทานข้าวเลยนะ แบบนี้ มีทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงค่ะ นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรขึ้นมานะนะแบบนี้แหละค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบเรียนขึ้นมา หยิบหนังสือ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีภาคประธานนะคะแล้วก็มีทั้งภาคแสดงด้วยแบบนี้เราเรียกว่าเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เด็กๆฝึกแต่งประโยคก็คือฝึกให้มีทั้งภาคประธานก็คือคนที่แสดงกิริยาอาการนั้นๆแล้วก็ฝึกให้มีทั้งภาคแสดงคือสิ่งที่เขาได้กระทำนะคะเราลองมาดู ประโยคนี้ค่ะ ประโยคแรกที่คุณครูจะแนะนำก็คือฉันยิ้มฮะคุณครูครับ สั้นๆแค่นี้ก็เป็นประโยคแล้วเหรอครับใช่ค่ะนะคะฉันยิ้มนะคะแบบนี้ก็เป็นประโยคแล้วนะเพราะว่า มี ส่วนของประธาน แล้วก็ ส่วนของภาคแสดงอาการยิ้มค่ะบังเอิญว่าโชคดีนะคะนักเรียนที่คำว่ายิ้มเนี่ยมันเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับเนาะเราเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเราเองค่ะมันก็เลยทำให้จบที่ภาคประธานแสดงอาการยิ้มแค่นั้นก็จบเป็นประโยคได้เลยมีแบบนี้อีกเยอะค่ะเช่นฉันหัวเราะอ่าแค่นี้ก็เป็นประโยคได้ฉันเดินก็เป็นประโยคได้ฉันวิ่งก็เป็นประโยคได้นะคะฉันกระโดด ก็เป็นประโยคได้นะคะฉันว่ายน้ำก็เป็นประโยคได้นะแค่นี้เองนะคะมีแค่ภาคประธานกับภาคแสดงก็เป็นประโยคได้แล้วเวลาเด็กๆนะคะลองคิดว่ามันพบเป็นประโยคอย่างไรก็ให้ถามตัวเองว่าใครสั้นๆนะคะทำอะไรอ่าอย่างในประโยคนี้ฉันยิ้มใครก็คือฉันนั่นแหละ ทำอะไรยิ้มครบถ้วนแล้วสองส่วนใครทำอะไรถือว่าเป็นประโยคค่ะมาดูประโยคที่สองนะคะ พ่อล้างจานอ่านักเรียนก็เป็นประโยคแล้วเหมือนกันนะคะถามตัวเองว่าใครหรอใครล้างจานพ่อไง ทำอะไรล้างจาน ใครทำอะไรอ่าใครทำอะไรนะคะได้ทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงแล้วนะคะ ประโยคอันนี้ แม่ ทำกับข้าวในครัวแม้ว่ารูปประโยคจะยาวขึ้นจากเดิมยาวกว่าฉันยิ้มนะคะมาเป็นแม่ทำกับข้าวในครัว ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะใครก็คือแม่ ทำอะไรเหรอแม่ทำกับข้าว จริงๆพูดว่าแม่ทำกับข้าวเราก็รู้เรื่องแล้วนะคะเป็นประโยคแล้วเพราะครบถ้วนในส่วนของใคร ทำอะไร แต่ว่าประโยคของเราละเอียดขึ้นได้อีกมีใจความที่ชัดเจนขึ้นได้อีกโดยการที่เราใส่ส่วนขยายเข้าไป ว่าที่ไหนนะ แม่ทำกับข้าว ที่ไหนล่ะเพิ่มในครัวเข้าไป แบบนี้ก็เป็นประโยคนะคะแล้วก็มีใจความชัดเจนขึ้นด้วยค่ะอย่างที่คุณครูเคยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเช่น แมว เอ่อ กัด หนู แมวเป็นประธาน ใครก็คือแมว เอ่อ ทำอะไร กัดหนู อ่า กัดหนูแบบไหนอ่ะ กัดหนูตัวอ้วน อืม ใส่ขยายเข้าไปได้ แมวอะไรหรอ แมวสีดำ กัดหนูตัวอ้วน ค่อยๆใส่ส่วนที่เป็นขยายเข้าไปได้ ประโยคของเราก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราลองมาดูอีกประโยคนึง พี่ร้องเพลงเสียงดัง ถ้าคุณครูถามว่าใคร เด็กๆก็ตอบตอบได้เลย พี่ ทำอะไรหรอ ร้องเพลง ร้องเพลงอย่างไร เสียงดังนะคะ ส่วนหลักคือใคร ทำอะไร อย่าลืมนะ ส่วนขยายจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เราใส่ไปได้หมดเลย พี่ร้องเพลง ที่ไหนในห้องน้ำ เออ ถ้าเป็นบังเอิญประโยคอันนี้เขียนว่าพี่ร้องเพลงในห้องน้ำก็ได้นะ อืม ระหว่างอาบน้ำใครชอบร้องเพลงบ้างมีไหมคะ พี่ร้องเพลงเมื่อไหร่ ประโยคนี้อาจจะกลายเป็น พี่ร้องเพลงทุกเช้าเลย หรือถ้าคุณครูใส่ประโยคเข้าไป พี่ร้องเพลงเสียงดังในห้องน้ำทุกเช้า โอ้โห อันนี้ก็เป็นประโยคที่มีใจความครบถ้วนเลยนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ เด็กๆสามารถเพิ่มเติมไปได้เลย ถ้าเราค่อยๆฝึกประโยคนะคะ ฝึกจากประโยคง่ายๆก่อนที่มี คำถามว่าใครนะคะ ทำอะไรแค่นั้นเองนะคะ ประโยคจริงๆก็คืออย่างที่คุณครูนาเดียบอกนะคะ ทบทวนกันว่าประโยคแบ่งเป็นภาคประธานนะคะ อืม และภาคแสดง ใครทำอะไร พอภาคแสดงเราอยากจะใส่ขยายให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก ทำอะไรที่ไหน ทำอะไรเมื่อไร ทำอะไรอย่างไรนะคะ อยู่ในภาคแสดงทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะฝึกแต่งประโยคอย่างที่คุณนาเดียบอก ฝึกหาประธานแล้วก็ ภาคแสดงใครทำอะไรไปก่อนนะคะ พอไหวไหมคะเด็กๆนะ เรามาดูค่ะ ประโยคที่ คุณครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ฉันยิ้ม พ่อล้างจาน แม่ทำกับข้าวในครัว พี่ร้องเพลงเสียงดัง เดี๋ยวเราจะมาใช้ปากกากันนะคะ ขีดเลย สีน้ำเงินนะคะ เราจะขีดส่วนที่เป็นประธาน ส่วนสีแดงเนี่ย เราจะ ขีดที่เป็นภาคแสดงค่ะ อ้าว ฉันยิ้ม นะ ขีดฉันด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็ขีดยิ้มด้วยสีแดงค่ะ ใช่แล้ว ฉันยิ้มแบบนี้นะคะ ประโยคที่สองค่ะ นักเรียนลองหยิบ ปากกาดินสอสีอะไรขึ้นมาได้เลยนะคะ ใครเป็นประธานคะ พ่อค่ะ ภาคแสดงคะ ล้างจานค่ะ ทำอะไรล้างจานนะคะ ภาคประธานต่อไปแม่ทำกับข้าวในครัว ภาคประธานก็คือแม่ค่ะ ภาคแสดงทั้งหมดเลยที่เหลือทำกับข้าวในครัว นะคะ พี่ร้องเพลงเสียงดัง ภาคประธานค่ะ พี่ ร้องเพลงเสียงดังเป็นภาคแสดงทั้งหมดเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าภาคแสดงนะคะ จะยาวไปแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าประธานเนี่ยแสดงอาการอย่างไรค่ะ แค่นี้เป็นการแต่งประโยคแล้วนะคะ ภาคประธานก็มีประธาน ภาคแสดงมีทั้งกริยาแล้วก็กรรม ถ้าใส่ส่วนขยายของประธานเข้าไปก็จัดว่าอยู่ในภาคประธานด้วยเนาะ ใส่ส่วนขยายกริยาเข้าไปก็อยู่ในภาคแสดง ใส่ส่วนขยายกรรมเข้าไปนะคะ ก็อยู่ในภาคแสดงเหมือนกัน อย่าลืมภาคประธานก็คือมีแค่ประธาน ส่วนภาคแสดงก็คือส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะคะ มีประโยคไม่เยอะนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกดู นักเรียนร้องเพลงนะ ตอบคุณครูสิคะว่านักเรียนร้องเพลง ใครอ่าประโยคนี้ใครเป็นคนร้องใครคะ นักเรียน เขียนลงไปเลย นักเรียน ทำอะไร ร้องเพลง ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น ภาคประธานก็คือนักเรียนค่ะ ภาคแสดงก็คือร้องเพลง รวมกันเป็นประโยคไหม เป็นประโยคครบและทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูซิ คุณพ่อตัดหญ้าที่หน้าบ้าน ใคร จากประโยคนี้นะคะ ตอบคุณครูว่าใคร นักเรียนตอบว่า คุณพ่อ ถูกต้อง ทำอะไร ตัดหญ้า อืม คุณพ่อเนี่ยนะ ตัดหญ้า ความจริงเขียนแค่นี้เป็นประโยคแล้วไหม เป็นประโยคแล้วนะคะ ถ้าเขียนแค่หนึ่งกับสองก็เป็นประโยคแล้ว คุณพ่อตัดหญ้า แต่ใส่ส่วนขยายเข้าไปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นส่วนที่สามที่ไหน อืม คุณพ่อตัดหญ้าที่ไหนใส่เข้าไปอีก คุณพ่อตัดหญ้าที่หน้าบ้าน แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับการแต่งประโยคนะคะ การลองฝึกแต่งประโยคกับคุณครูครั้งสุดท้ายนะคะ ประโยคนี้บอกว่าน้องดื่มนมตอนเช้า ประโยคที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะ เด็กๆตอบคุณครูเลยค่ะว่าใคร คำตอบก็คือ ถูกต้องเลยน้อง ทำอะไรแสดงกิริยาอย่างไร ดื่มนม ดื่มนม ดื่มเป็นกริยานมเป็นกรรมนะคะ แต่เป็น กิจกรรมร่วมกันว่าน้องทำอะไรคือดื่มนมนะคะ อยากจะแต่งประโยคให้ยาวขึ้นอีกหน่อยนึงใส่เมื่อไหร่เข้าไป น้องดื่มนมตอน เช้าค่ะ เอาละค่ะ นี่ถือว่าเป็นการฝึกแต่งประโยคง่ายๆนะคะ วันนี้เราลองกลับไปฝึกแต่งประโยคดูนะคะ อย่างเช่นหลังจากที่เราเรียนจบนะคะ เราอาจจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เราก็ลองฝึกดูว่าประธานคือใคร ฉันเนาะ แสดงกิริยาอย่างไร ภาคแสดงเป็นอย่างไรทำอะไร ฉันทำแบบฝึกหัด ฉันทานข้าว ฉันไปซื้อของกับแม่ คุณแม่อาบน้ำ คุณแม่ไปซื้อของที่ตลาด แบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักว่าใครทำอะไรแล้ว เด็กๆก็สามารถที่จะแต่งประโยคได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าประโยคก็คือการที่มีประธานนะคะ ที่แสดงอาการนะคะ ที่สมบูรณ์ครบถ้วน อ่านแล้วเราก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกับคุณครูนาเดียได้ใหม่ในคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education